สวัสดีครับผม Earth ทู Pixel Studio นะครับผมสำหรับหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีประเด็นร้อนๆสดๆใหม่ๆมากมายนะครับผมสำหรับสาวก BombCrypto ให้ได้ปวดหัวกันประมาณหนึ่งนะครับผมเนื่องจากการอัปเดตที่ถี่เหลือเกินนะฮะไม่รู้จะถี่ไปไหนนะครับผมแต่ก็นั่นแหละครับผมจากการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมี สิ่งที่น่าสนใจประมาณหนึ่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่ดีหรือไม่ดีนะครับผมมีประเด็นอะไรกันบ้างเรามาฟังกันเลยครับผม สำหรับประเด็นการอัปเดตครั้งนี้นะผมมีหัวข้อใหญ่ๆด้วยกันสามหัวข้อนะผมหัวข้อแรกนะผมการแก้บั๊กตัวละครต่างๆหัวข้อที่สองนะผมการปรับผลตอบแทนของผู้เล่นในแต่ละเกมและหัวข้อที่สามนะผมเป็นหัวข้อที่น่าสนใจและยังทำให้ผู้เล่นหลายๆคนนะผมยังเกิดการสับสนอยู่นะครับผมก็คือการ คำนวณค่าใช้จ่ายและการเคลมเหรียญนะผมที่มีมากยิ่งขึ้นนะครับผมจากสามประเด็นนี้เนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ประมาณนึงนะผมมีรายละเอียดอะไรบ้างเราไปฟังกันครับผม สำหรับการอัปเดตเพื่อแก้ไขบั๊กตัวละครต่างๆมีดังนี้ครับผมอย่างแรกก็คือการแก้ไขบั๊กตัวละครเดินเป็น pattern ปกติแล้วตัวละครใน BombCrypto แต่ละตัวเมื่อเริ่มเกมแล้วจะแยกย้ายไปตามจุดต่างๆและวางระเบิดเพื่อสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่หรือกล่องนั้นๆแต่บั๊กนี้จะทำให้การเล่นในแต่ละรอบนั้นตัวละครทุกตัวเดินไปที่กล่องกล่องเดียวหรือจุดๆเดียวกันเพื่อวางระเบิดแต่เมื่อตัวละครที่ไปถึงจุดๆนั้นเป็นคนแรกและทำการวางระเบิดไว้แล้วตัวละครอื่นที่เดินตามมาจะไม่สามารถวางระเบิดได้และเดินแยกย้ายไปที่อื่น ผลก็คือทำให้ตัวละครตัวอื่นๆที่เดินตามมานั้นเสียเวลาและทำให้ประสิทธิภาพในการขุดเหรียญนั้นลดลงนั่นเองนะครับผม สำหรับบั๊กที่สองนะผมก็คือบั๊กตัวละครมีอาการขี้เกียจนั่นเองนะครับผมสำหรับอาการนี้นะครับผมก็จะมีเห็นได้ชัดนะผมจากตัวละครที่ไม่ขยับไปไหนแต่บางตัวละครเนี่ยขยับนะครับผมแต่ไม่ทำการวางระเบิดนั่นเอง ซึ่งผลเสียของบั๊กนี้นะผมแน่นอนนะผมว่าทำให้ผู้เล่นเนี่ยเสียเวลาในรอบนั้นๆนะครับผมโดยที่ตัวละครเนี่ยไม่ได้สร้างความเสียหายหรืออาจจะสร้างความเสียหายได้ช้านั่นเองเพราะบั๊กเนี่ยสามารถเกิดขึ้นกับตัวละครตั้งแต่หนึ่งตัวหรือมากกว่านั่นเองนะครับผม ซึ่งสำหรับผลเสียตรงนี้นะผมทำให้ผู้เล่นเนี่ยจะต้องเสียเวลามาเฝ้าหน้าจอมากยิ่งขึ้นแล้วก็ต้องเสียเวลาเข้าและออกใหม่เช่นกันครับผม และทั้งหมดนี้ผมก็คือบั๊กตัวละครนะผมที่ทางฝั่งผู้พัฒนาเนี่ยได้แจ้งเบื้องต้นมาว่าทำการแก้ไขแล้วนะผมแต่ว่าณวันที่อัดอยู่นะผมก็ยังมีผู้เล่นที่ยังเจอบั๊กตรงนี้อยู่นะฮะ ต่อมาเป็นการอัปเดตผลตอบแทนสำหรับผู้เล่นนะครับผมซึ่งสำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะฮะ ของรางวัลที่ได้จากกล่องแต่ละประเภทเนี่ยจะมี เปอร์เซ็นต์ที่ลดลงไป หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมแต่ว่าสำหรับผู้เล่นที่ทำการ อาร์ โอ ไอ ไปแล้วหรือทำการคืนทุนไปแล้วเนี่ยจะปรับเปอร์เซ็นต์เป็นขั้นบันไดแทนสำหรับรายละเอียดตรงนี้นะผมเราได้โพสต์ไว้ในแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับผมแต่ว่าสำหรับท่านใดนะผมที่อยากจะดูในส่วนของต้นฉบับเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Medium ของผู้พัฒนานั่นเองนะครับผม นอกจากนี้ยังมีการอัปเดต เอช พี นะครับผมของกล่องแต่ละประเภท ที่ทำให้กล่องแต่ละประเภทนั้นมี เอช พี มากยิ่งขึ้นนะครับผมซึ่งเป็นการลดรางวัลของผู้เล่นนะครับผมที่ทางทีมพัฒนาเนี่ยได้ทำการทำไว้แบบอ้อมๆนั่นเองนะฮะซึ่งทำให้มีผลต่อการเล่นของผู้เล่นโดยที่วันวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะสามารถเล่นได้ถึง ห้ารอบนะครับผมแต่ว่าด้วย เอช พี ของกล่องที่มีมากยิ่งขึ้นเนี่ยจะทำให้วันหนึ่งเราอาจจะสามารถเล่นได้แค่ สามถึงสี่ รอบเท่านั้นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมก็จะมีการ buff ในส่วนของของรางวัลกล่องนั่นเองนะครับผมสำหรับผู้เล่นที่มีค่า อาร์ โอ ไอ ตั้งแต่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงไปนะครับผมสำหรับในส่วนของรางวัลกล่องนะผมก็จะเพิ่มขึ้นมานะผม สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับ เอช พี นะผมก็จะลดลงไปนะครับผมอยู่ที่อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม สำหรับอัปเดตสุดท้ายนะผมคือการนำกลไกคำนวณค่าเคลมเหรียญนะผมมาใช้นั่นเองนะครับผมโดยจะมีรายละเอียดดังนี้ครับผม จากเดิมที่เคยคิด สามเปอร์เซ็นต์ นะผมที่ สี่สิบ Bitcoin เปลี่ยนเป็นตั้งแต่ สี่สิบถึงห้าสิบเก้า คิดค่าธรรมเนียมก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบถึงเจ็ดสิบเก้า คิด หกเปอร์เซ็นต์ และตั้งแต่ แปดสิบ เป็นต้นไปจะคิด สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้นะครับผมเป็นผลที่ทำให้คนส่วนมากเนี่ยถือเหรียญไว้นานยิ่งขึ้นเพื่อความคุ้มค่านั่นเองนะฮะแต่สำหรับใครที่รีบเนี่ยก็สามารถที่จะเคลมเหรียญได้เลยนะครับผมแต่ว่าในส่วนของผลตอบแทนเนี่ยก็จะน้อยลงไปนั่นเองนะฮะ ครับผมก็ขอแถมไว้นิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเปิดตัวเกมเข้ามาแล้วเห็นมีหน้าหน้าต่างหน้าจออะไรที่แปลกตานะครับผมตรงนี้ไม่ใช่ไวรัสแต่อย่างใดนะครับผมแต่เป็นพื้นที่ลงโฆษณาครับผมของทางตัวเกมนะผมซึ่งอาจจะเป็นช่องทางในการหารายได้ของทางตัวเกมนะผมซึ่งใครที่ต้องการที่จะสนับสนุนทางตัวเกมก็สามารถกดในส่วนของโฆษณาเพื่อเข้าไปสนับสนุนทางตัวเกมได้เช่นกันนะครับผม แต่หากใครอยากสนับสนุนเรานะผมก็สามารถกดคลิกลิงก์เพื่อ donate ตรงนี้ได้นะผมหรือใครที่ไม่มีเวลากดในส่วนของ BombCrypto นะผมทางเรามีบริการฝากดูแลจอนะครับผมพร้อมทีมงานนะผมกดมือ standby ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะผมก็คือข่าวสารที่เรานำมาอัปเดตภายในอาทิตย์นี้นะครับผมก็สำหรับท่านใดที่มีข้อมูลเพิ่มเติมอยากมีอะไรแนะนำเรานะผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมหรือจะเข้ามาพูดคุยกับเราที่ทางเพจ Two Pixel Studio นั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสาร เอ็น เอฟ ที หรือ Cryptocurrency นะครับผมทางเราได้เลยนะผมสำหรับครั้งนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม